คนที่เกิดวันพุธนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าจึ้งมากนะคะ พุธกลางวันและพุธกลางคืนนะ การเงิน จะมีเงินที่มั่นคงเข้ามาจากที่ไม่เคยมี เดี๋ยวจะมีนะ เออ ถ้าทำอะไรเกี่ยวกับธุรกิจความงามจะทำได้ดีนะ เออ พวกเสริมความงามแก้ไข ทำด้วยมือ ทำด้วยความปราณีตจะทำได้ดีมากๆ ใครโสด เดี๋ยวจะมีคู่ที่ดี ใครที่มีคู่อยู่แล้วจะส่งเสริมเป็นคู่รักอุปถัมภ์ค้ำจุนนะ เออ เป็นคู่รักไปจนแก่จนเฒ่าเลย ในเรื่องของการเงินอย่างที่อาจารย์แอนบอกนะ การเงินอะเดี๋ยวการเงินจะดีขึ้นเรื่อยๆ จะดีเป็นลำดับ จะดีอย่างมั่นคงค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่แบบดีปุ๊บแล้วก็ลงมาแบบนี้นะคะ ดีอย่างมั่นคงจากที่แบบคุณไม่มีอ่ะ หรือคุณไม่เคยมีอ่ะ มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไป และดีขึ้นเรื่อยๆนะในเรื่องของงาน ถ้าเรื่องของงานนะคะ บอกเลยค่ะ ใครตกงานได้งานแน่นอน ใครที่ทำงานอยู่นะ ไม่ใช่แค่งาน เอ่อ แค่งานหลักนะ อาจารย์แอนแนะนำให้คุณทำงานเสริม ถ้าคุณทำงานเสริมควบคู่ไปด้วยเนี่ย จะส่งผลดีมากๆนะ ใครก็แล้วแต่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือติดตัวไว้ การงานจะได้เปิดนะ ในเรื่องของความรักนะ ความรักรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าตัวเองเข้าใจในเรื่องของความรักแล้วว่า เอ้ย ที่ผ่านมาความรักเป็นยังไงได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง มองตัวเองจากภายในจาก มองตัวเองจากภายในสู่ภายนอก เหมือนถอดจิตออกมาแหละ เออ จะได้มองเห็นว่าความรักที่แท้จริงอ่ะคืออะไร มีก็ได้ไม่มีก็ได้ แต่ท้ายที่สุดเดี๋ยวคุณจะเจอเนื้อคู่ในปีนี้แหละ เออ เป็นคู่แท้ด้วยนะ สุขภาพไม่ได้มีอะไรน่าห่วงนะ เออ อาจจะต้องระวังนิดนึงในเรื่องของการปวดแข้งปวดขาปวดเมื่อยไปนวดสปาไปนวดตัวด้วยก็ดีนะ อ่ะ ไพ่จะบอกอะไร ไพ่จะบอกว่าในปีนี้คุณจะมีสมาธิมากขึ้น คุณจะอยู่ใกล้ศีล คุณจะอยู่ใกล้ธรรมมากขึ้น ดังนั้นอาจารย์แอนแนะนำนะ เออ ถ้าคุณไหว้ เออ คุณมีครูบาอาจารย์เกจิที่คุณนับถืออยู่แล้วคุณไหว้ อย่างเช่น เอ่อ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ อย่างเงี้ย เออ หลวงปู่มั่น ที่คุณเคารพนับถือ คุณสามารถไหว้ขอพร ให้จิตมีสมาธิ ยิ่งคุณสวดมนต์ ยิ่งคุณนั่งสมาธิเท่าไหร่จะเสริมบุญบารมีให้ตัวคุณ มีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงมั่นคงมากเท่านั้น สรุปไพ่นะคะ โอ้บอกเลยค่ะ คนที่เกิดวันพุธเนี่ยปังมากนะ คุณจะมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจหลวงปู่ทวดอะไรเงี้ยก็ได้เพิ่มเติมให้นะคะ คู่เดี๋ยวจะเจอคนที่สมพงษ์เข้ามา คุณรอคอยได้เลย เดี๋ยวจะมีทางเลือกที่ดีๆเข้ามา มันเหมือนช่วงดวงเปิดอะเนาะ คิดอะไรก็สำเร็จผล คิดอะไรก็สำเร็จ ยิ่งคุณสวดมนต์นะ อัญเชิญเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวคุณยิ่งปังยิ่งดี บอกเลยค่ะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีทองรีบกอบโกยเข้าไว้นะคะ